เรือนแพ
แล้วอยากจะสมัครเป็นอะไรจ๊ะ
อยากสมัครเป็นแม่ครัวครับ
แล้วพี่ทำอะไรเป็นบ้างครับ
อุ้ยผมทำเป็นหลายอย่างเลยครับซักผ้าล้างจานถูบ้านแบกข้าวสารฉาบปูนก่ออิฐกวนปูนทาสี
ครับ <laughs> ผมหมายถึงอาหารครับ
อ๋ออาหารไม่เป็นครับถึงอยากเป็นแม่ครัวไงครับ
ชื่ออุ้ยค่ะ เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร เพื่อนไม่ค่อยคุยด้วย หนูก็เลยไม่รู้จะคุยกับใคร ตอนเห็นประกาศครั้งแรกนะคะ หนูก็ชวนเพื่อนมาสมัคร แต่เพื่อนไม่ว่าง หนูก็เลยต้องมาสมัครคนเดียว เนี่ยเป็นงานเสริมครั้งแรกนะคะพี่ ปกติแล้วหนูจะทำแต่พวกสาวน้อยตกน้ำอยู่ตามงานวัดนะคะ แต่พอไม่มีงานวัดหนูก็เลยว่าง ก็เลยอยากหางานที่มั่นคงทำ พี่สองคนแต่งงานกันนานหรือยังคะ
เฮ้ย พี่เป็นหุ้นส่วนร้านกัน ไม่ได้เป็นผัวเมียซะหน่อย ชิมหน่อยสิ อร่อยใช้ได้ พี่ดาครับ ผมเจอแล้วพี่แม่ครัวคนนี้เหรอครับ พี่ดามาชิมดูครับ
ไหนจ๊ะไหนชิมมาไหน
นี่ได้ทุกอย่างพี่ พี่ดาไปแล้วครับพี่ดา
อ๋อดิฉันใส่กะปิมากเกินไปอะค่ะ
ไม่ใช่เพราะอาหารคุณครับเขาแพ้ท้องอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วคุณพ่อตั้งชื่อลูกว่าอะไรคะเนี่ย
ผมไม่ใช่พ่อเด็กนะครับ
ยังไงฉันก็ฝากป้าด้วยละกันยังไงดูแลเพื่อนฉันให้ขาดหมดนะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเรียบร้อยค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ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 
เพนเธอจะอยู่ที่นี่ได้จริงๆหรอ มันแคบมากเลยนะ
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกมาลีฉันอยู่ได้ ฉันต้องขอบใจเธอมากนะที่ช่วยฝากงานให้ฉัน
ที่จริงอ่ะ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำงานเลยด้วยซ้ำ เธออยู่บ้านฉันก็ได้ หรือว่าถ้าเธออยากจะทำงานจริงๆ เธอมาทำที่ร้านฉันก็ได้นี่นา
ฉันไม่อยากรบกวนเธอหรอกมาลี เพราะฉันเองก็ไม่รู้ว่าฉันจะต้องอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ และอีกอย่าง ฉันไม่อยากให้ใครหาฉันเจอ สัญญากับฉันนะว่าเธอจะไม่บอกใคร
ใช้จากตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวเอาใบงานมาให้
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะ เธอต้องดูแลตัวเองนะเพน ถ้าเธอมีอะไรเธอรีบมาหาฉันเลยนะ ฉันฝากด้วยนะป้า
ค่ะ
ดูแลอย่าให้ขาด
ค่ะเดี๋ยวป้าไปส่งคุณเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
พี่แก้ว พี่รีบมาหาเพนนะ เพนรอพี่อยู่นะพี่แก้ว
เฮ้ย คราวนี้มีใครห้ามกูแล้ว มึงดวงแข็งรอดตายมาตลอดไอ้แก้ว แต่คราวนี้ มึงตาย ไอ้คุณกูทำอะไรมึงนักหนาวะมึงแค่กูขนาดนี้
ที่ไหนมีกูต้องไม่มีมึง
คุณ
แก้ว มึงฆ่ากูให้ตายสิวะ ไหนๆเมื่อตามมาควานกูมาตลอด แย่งทุกอย่างจากกู เอาสิแทงกูให้ตายเลยอ่ะ
มึงไม่ต้องห่วงหรอกไอ้คุณ กูไม่ได้คิดจะอยู่ที่นี่ กูไม่ได้มาเพื่อแย่งตำแหน่งใครพรุ่งนี้กูจะไปแล้ว
อ้าวจ่า
ครับผม
ทำไมรีบกลับมาทำงานเร็วนักล่ะ
คือ แผลมันไกลหัวใจเยอะครับผู้กอง และอีกอย่างหนึ่งผม นอนอยู่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยออกมาทำงานดีกว่าครับ
จ่า คืนนี้งานสวดศพดาบเทพกับหมู่การเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ วัดที่ถูกไอ้แก้วยิงตายนั่นแหละ ถ้าจ่าว่างจ่าก็ไปแล้วกัน
ครับผม
พ่อ ทำไมออกจากโรงพยาบาลล่ะ หมออยู่อีกที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอ็งไปจับไอ้แก้วให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาให้ข้าเห็นหน้า
พ่อยังเจ็บอยู่นะ กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะ
เอ็งจะให้ข้านอนอยู่บ้านเฉยๆทั้งที่มีตำรวจถูกยิงตายต้อง2 คน เพราะเอ็งเป็นต้นเหตุอย่างนั้น ที่นี่มันโรงพักบ้านนอก มันมีกันอยู่ไม่กี่คน กำลังเราน้อยลง แต่งานก็ยังเท่าเดิม เอ็งจะให้ข้านอนหายใจทิ้งอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้หรอก
แต่พ่อ
รู้หรือยังว่าไอ้แก้วมันอยู่ที่ไหน จะต้องให้มีคนตายอีกใช่ไหม เอ็งถึงจะยอมออกตามล่าไอ้แก้ว
พี่หาน พี่หาน ฉันหาจนทั่วแล้วไอ้แก้วมันไม่อยู่แล้วพี่
ถ้ามันไม่ทิ้งพวกเราไปเนี่ย มันก็โดนใครบางคนฆ่าตายไปแล้วล่ะ ไอ้แก้วมาแล้วพี่ ฉันเจอเมื่อคืนก่อนที่มันจะไป มันบอกว่าจะกลับไปหาเมียที่กรุงเทพ แล้วกำชับไม่ให้บอกพี่เพราะกลัวพี่ไม่ให้มันไป
ไอ้คุณ มึงนี่รู้ก่อนตลอดเลยนะ คราวที่แล้วมึงก็รู้ก่อนที่แผนจะแตก คราวหลังเนี่ยถ้ามึงรู้อะไรก่อนเนี่ยมึงบอกพวกกูบ้างนะ
เอาได้แล้วจ้ะ ขอโทษจ้ะ โอ้เดี๋ยวป้าพาฉันให้นะคะป้านี่สงสารจริงๆเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรป้า
ป้าว่าคุณหน้านะเนี่ยป้าว่ารู้จักเรานะเนี่ย
ป้าจำผิดแล้วล่ะ
ไอ้แก้ว